โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับและในวันนี้เราจะมาวันนี้ไม่เชิงมาเล่นฮะวันนี้พอดีผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าสอนผมทำซาวารูโดะหน่อยหรือว่าการหยุดเวลานั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกท่านกันผมสำหรับใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็หยุดเวลาไม่เป็นนะฮะโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยผมนะมา โดยตัวละครที่ผมจะมาหยุดเวลาได้ชัดเจนที่สุดอะผมว่าน่าจะเป็น Dio Brando นะฮะเพราะว่า Dio เขาก็หยุดเวลาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะนั้นเอาเขามา เอ่ออันนี้เอา อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้โอเคเดี๋ยวผมเอาโจทาโร่มาด้วยอ่ะ แล้วก็เอาโจเซฟมานะอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนหยุดเวลากันนะฮะท่านผู้ชม เอาด่านนี้กัน ไปแล้วผมเรามาเล่นๆมันเป็นแค่ practice นะเนาะ โอเคมา นี่ครับ โอเคผมมาเรามาดูกันเลยนะฮะคุณจะสังเกตว่าอ่าริมฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีแบบอ่า mapping ปุ่มอยู่นะอันนี้ผมคือผมเดินนะอันนี้นั่งโอเคมาผมวันนี้เราจะมาสอน The World กันนะฮะซึ่งสิ่งที่เราจะทำ The World ได้หนึ่งก็คือผมเราต้องหาตัวที่หยุดเวลาได้นั่นเองครับซึ่งตัวที่หยุดเวลาได้ในเกมนี้ก็เท่าที่มีก็น่าจะมีโจทาโร่ดีโออ่าโจทาโร่ภาคสี่แล้วก็เดียโก้แบรนโดนะฮะเท่าที่ผมรู้นะฮะตอนนี้โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะผมนั่นก็คือการกดย่อสองทีนะผมแล้วก็กด stand ไปพร้อมกันนะทำแบบผมนะ นี่อย่างนี้นะเห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับผมนะกดพร้อมกันแล้วคราวนี้มันจะหยุดเวลาให้นะตอนนี้ดีโอก็สามารถซาวารูโดได้แล้วนะผม เรียบร้อยนี่นี่หยุดเวลาหยุดเวลานี่นี่ แต่พอหมดเวลามันก็จะนี่ไปเองครับซึ่งเราก็ต้องสังเกตตรงหลอดนะฮะว่าหลอดของเราเนี่ยมันครบที่สามหรือยังนะเพราะว่าถ้าจะหยุดเวลาได้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีสองเกตนะครับผมในการหยุดเวลานะครับผม นั้นผมจะลองทำใหม่อีกทีนะนะ ดูนะฮะ เรียบร้อยครับผม หยุดเวลาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับผมนะ โอเค นะมาดูกันว่าตัวต่อไปเนี่ยจะทำได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่นะสมมุตินี่ผมอ่าอันนี้เป็น ดี โอ ใช่ไหมเราจะมาดูดูเอ <laughs> เราจะมาลองดูลองลองดูตัวของโจทาโร่กันบ้างนะมาโจทาโร่คูโจ แล้วก็ อ่า โจเซฟโจสตาร์ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น ดี โอ กันนะ จะได้ เห็นความแตกต่างนะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคคราวนี้เรามาลองดูกับโจทาโร่กันบ้างฮะ เรียบร้อยผมตอนนี้ซาแพทินัมก็ทำการหยุดเวลาแล้วนะฮะ อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมจะเผลอจับนะเอาใหม่เอาใหม่เห็นไหมลงลงสองครั้งแล้วก็เรียก stand นะฮะ กดพร้อมกันแล้วคราวนี้โจทาโร่ก็จะหยุดเวลา เนี่ยเรียบร้อยครับผมนะ เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้แล้ว นะทำแบบนี้ ลงสองครั้งพร้อมกับกด stand พร้อมกับกดเรียก stand นะฮะแค่นี้ก็จะหยุดเวลาได้แล้วนะฮะ ซึ่งหยุดได้เท่าจำนวน gauge ที่ท่านผู้ชมนะครับผมทำมาได้เลย ซึ่งสูงสุดก็คือสาม gauge นั่นเองแต่ว่า gauge ถ้าจะหยุดเวลาเนี่ยต้องใช้สอง gauge ขึ้นไปนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคลิปนี้มาสั้นมากแต่ว่าน่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะสอนซาวาดูโดหรือว่าหยุดเวลานะผมโอเคนั้นผมจะหยุดเวลาปิดท้ายกันแล้วกันนะฮะ โอเค